เช้ามาปั๊บทุกคนก็มาเตรียมตัวนะครับ มาหยิบจักรยานของตัวเอง มีชื่อ แปะไว้ให้เรียบร้อย ตามหาจักรยานแล้วก็ไปที่ ถ้ามีปัญหาก็ไปที่ mechanic ได้เติมลงเติมลม หรือไม่งั้นก็ไปเติมน้ำเติมอาหารเจลเขาก็มีเตรียมมาให้ ที่เขาจะมานำทางเราวันนี้นะครับ ท้ายรถก็จะมีพวก
Like
อ่าจะมีให้เตรียมให้พร้อมเลยน้ำเนิ้มเครื่องดื่มเตรียมให้พร้อมนะครับ ข้างบนมีแหลกเอาไว้ขนเต็มที่ เอาล่ะทุกคนก็เริ่มลงมาละพี่คูณก็สัมภาษณ์นักปั่นอยู่นะฮะ ครับใครสนใจมาทัวร์ไต้หวันนะครับ ทัวร์จักรยานนี่ ชื่อนี้เลยไต้หวัน Adventure
Safety first. Safety first. You.
แล้วก็สำหรับเส้นทางของเราวันนี้นะครับก็เป็นเส้นทางเต็มๆเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับผมก็จะเป็นเส้นทางมีเขาใหญ่ๆสองลูกด้วยกันนะครับผมก็ไปกันเป็นกลุ่มออกกันไปแบบนี้นะครับแล้วก็เหมือนกับเมื่อวานนี้เลยนะครับโอ้โหหนุ่มๆนี่สตาร์ทออกตัวปั๊บก็จัดกันเต็มที่นะครับโอ้ยงัดของมาโชว์กันอีกละเหนื่อยเลยก็แป๊บเดียวนะครับเราออกจากเขตเมืองปั๊บก็มาถึงภูเขาทันทีเลยนะครับผมซึ่งก็เป็นเขาเหมือนลูกแรกที่เราได้ขึ้นกันเมื่อวันก่อนนะครับผมก็ได้ปั่นกับทอมเดมูลานนะครับโอ้โหแกนี่แบบสุดจะฟิตมากเลยนะครับแล้วก็เจอเขาปั๊บก็เกิดสิ่งนี้ขึ้นครับ ทอมเดมูลานหลุดไปแล้ว นี่เขาปั่นกันชิวๆนะแต่เรานี่จ่าย โอ้โหกะว่าถ้าเกิดว่าตามไปเมื่อกี้นี่ครับช็อตนั้นเนี่ยตะคริวขึ้นแน่นอนนะครับ เราก็เลยปั่นโดดเดี่ยวผู้น่ารักอยู่สักพักหนึ่งนะครับก็จะมาเจอกลุ่มของเพื่อนๆที่หลุดจากกลุ่มหน้ามานะครับเราก็จะปั่นอยู่กันน่ารักน่ารักกัน สองสาม คนครับ ถนนเนี่ยอย่างเจ๋งเลย โอเค มากันถึงกิโลเมตรที่ สิบสาม ผ่านจุดที่ปั่นมาเมื่อวานแล้ว ต้องบอกว่า ถนนเรียบ แล้วก็ปลอดภัย นานๆมีรถทิ้งมี แต่ว่าปั่นสนุกอะ่ะ คือแบบบรรยากาศธรรมชาติเนี่ย จัดเต็มมาก เดี๋ยวอีกสัก เดี๋ยวขึ้นไปถึงยอด เดี๋ยวคุยกันใหม่ คุยเรื่องรถ มันแบบ โอ้สมรฮึบมากเลย อันนี้ โอ้โหชันมากตรงนี้ ใกล้ถึงยอดแล้ว วันนี้ เราจะไป สองยอดด้วยกัน ก็ จัดกันเต็มๆ ต้องบอกว่ารถเนี่ยแบบ ช่วยได้เยอะนะสำหรับคันนี้ รถไต่เขาล้วนๆเลย แล้วก็ ยิ่งได้ล้อเคเด็กซ์เนี่ย โอ้โห อยากพุ่งเลย ถ้าเกิดว่าอยากดูรีวิวรถเลยเต็มๆ เดี๋ยวแปะไว้ให้นะ พูดไปละ โอ้ยเกียร์หมดแล้ว แต่ดูข้างๆดิ โอ้โหนี่เป็นเหมือนไร่องุ่นนะมองลงไป เป็นไร่องุ่นแล้วก็ มองไปนู่นเห็นแม่น้ำกับสะพานที่เรา เพิ่งจะปั่นผ่านมา สุดยอดอ่ะ เกียร์หมดแล้ว แต่ยังสู้ แถวนี้ก็คล้ายๆกับมวกเหล็กสระบุรีอะไรเงี้ย ลมลื่นสบายนู่นภูเขาข้างหน้านู่น เรากำลังจะไปตรงนั้น แต่ตอนนี้ กม สิบแปดละ ว่ามัน ความเร็วขึ้นช้าจัง ต้องบอกว่าอย่างหนึ่งที่ประทับใจนะครับถนนของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบดีมากเลยนะเรียบแล้วก็โค้งต่างๆเนี่ยมันกว้างลับนะครับเวลาลงเขามาเนี่ยก็เรียกได้ว่าโค้งลับทุกโค้งเลยนะ ขึ้น ขึ้นแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่ถึงเนี่ย ความเร็วตอนนี้ แปด ใกล้ถึงยอดแล้ว ตรงนี้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่าจะ ชันสุดช่วงนี้แหละ แต่ว่า มีครบทุกอย่างจริงๆมีทั้งลงแบบดิ่งๆขึ้นแบบไต่ๆสุดอะ ต้องลองต้องลอง ความที่ที่นี่เนี่ยเป็นเมืองอุตสาหกรรมนะครับไม่ใช่แบบว่าเมืองเศรษฐกิจไม่ใช่เมืองใหญ่นะครับก็จะเห็นได้ว่าถนนเนี่ยค่อนข้างที่จะโล่งแล้วก็กว้างนะครับแล้วก็วันที่เราไปเนี่ยเป็นวันธรรมดาด้วยเพราะฉะนั้นรถราก็ไม่ค่อยมีนะครับปั่นแล้วก็ให้ความรู้สึกค่อนข้างที่จะปลอดภัยเลยถนนที่ที่นี่เนี่ยแบบว่าธรรมชาติสุดยอดจริงๆนะ รู้สึกประทับใจมาก แล้วก็อย่างหนึ่งที่โชคดีมากเลย ก่อนหน้าวันปั่นของเรานะครับ โอ้โห หนาวแบบหนาวสุดๆเลย แต่ว่ามาถึงวันที่เราปั่นกันจริงๆในวันนี้นะครับ อากาศดีแบบว่าแดดออกรู้สึกโอ้ happy มากเลยนะครับผม
นี่ ปั่นมาแล้วประมาณ ชั่วโมงครึ่ง ได้ไป ยังไม่ถึงสามสิบโลเลย เดี๋ยวข้างหน้าน่าจะถึงยอดแล้วล่ะ ใช้ได้เลย โอเคมองเห็นแล้วข้างหน้าเนี่ยถึงยอดแล้วแต่ว่าตรงนี้ลมไม่มีคุยกันหน่อยดีกว่า ก็ สำหรับ เส้นทางวันนี้นะโหไต่แบบสุดยอดจริงๆเลย นี่เป็นแค่แบบ part หนึ่งในสามเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไต่กันทั้งวันเลยวันนี้แล้วก็รถที่เอามาก็คือตัว ที ซี อาร์ ที ซี อาร์ Advanced เอส แอล Zero ตัวนี้นี่แล้วเหมาะกับสายปั่นมากเหมาะกับสายเขามาก นี่นะครับแล้วก็ปั่นมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า นี่ครับ ปั่นมาถึง ทอมเดมูลานก็เดมูลานนะครับเจอเจฟดูนานๆนะครับก็จะถึง <laughs> อันนี้ก็เป็นศาลเจ้าจีนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างดีกว่า ข้างในนะครับก็จะเป็น ศาลเจ้ากวนอูนะ คือไต้หวันเขาเป็นเขาใช้คำว่าอะไรอ่ะ ประเทศ ที่มีการรวมตัวกันของหลายวัฒนธรรมนะครับข้างในก็จะมีทั้งกวนอูมีทั้งน่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะถ้าถ้าผิดพลาดผมขออภัย ผสมอยู่ข้างใน บนยอดเขานี่น่ารักมากเลยนะมีแบบมีร้านกระจุกกระจิกแบบว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ ก็หลังจาก โอ้ลมแรงนิดนึง หลังจากนี้ไปเราก็จะดิ่งลงอย่างเดียว อาจจะไม่มีรูปเท่าไหร่ละ ไป เอาละ ข้างหน้าเป็นทางลงแล้ว สนุกแน่ นู่น ทอมเดอะมูลานเพิ่งจะแซงไป สนุกมากอะ ลงเขามาสิบกว่าโล แบบดิ่งอย่างเดียวเลยอะ แล้วก็เดี๋ยวเรา ใกล้ละ อีกประมาณ สิบกว่าโล จุดพักต่อไป ตรงนี้เราก็เข้ามาที่ คล้ายๆเป็นเมืองรีสอร์ทตีนเขาเขานะ น่ารักดีนะ หมู่บ้านเล็กๆ นู่นทอมเดอะมูลานไปละ
ก็ต้องเล่าให้ฟังว่าหลังจากเหตุการณ์เมื่อกี้นะครับ ก็ทอมเขาก็หยุดพักนะครับ แล้วเขาก็ถามทางว่าไปไหนซ้ายหรือขวา ผมก็ด้วยความเขินๆนะครับ ผมก็บอกอืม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 พยักหน้าอย่างเดียว แล้วทอมก็ตามผมมานะครับ สรุปว่านะครับ <laughs> พาทอมเดอะมูลานหลงไปประมาณกิโลกว่า แล้วก็ค่อยย้อนกลับมานะครับ เป็นไงล่ะ เขินเลยไหมล่ะ
เป็นไงเสียงล้อเคเด็กลั่นดีไหม เอาล่ะก็ตอนนี้ก็อยู่โดดเดี่ยวผู้น่ารักนะครับ ทอมดาบูลานก็ได้จากเจฟฟรีย์ผู้เนิ่นนานไปแล้วนะครับ แต่ว่าอีกไม่นานเดี๋ยวเราก็จะถึงละ You leaving the six?
Uh, no,
No?
I'm staying for the bicycle show.
อ๋อโอเค
ถ้าจะให้สรุปประสบการณ์ในทริปนี้นะครับ ต้องบอกว่า ขอบคุณ ขอบคุณประสบการณ์ดีๆ ที่ผมได้ในทริปนี้ ขอบคุณเพื่อน มิตรภาพดีๆ สื่อมวลชนจากทั่วโลกเลยที่ทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อนวงการจักรยานที่ได้พูดคุยกัน ได้แลกเปลี่ยนเรื่องราวใหม่ๆ จากทั่วทั้งโลกนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ที่น่าประทับใจบนจักรยานที่เราชื่นชอบแล้วก็คลั่งไคล้เป็นอย่างมาก
สะพานมันเริ่มเทิมเลย สวยมากเลย กมที่ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า เจฟฟรีย์ดูนานๆอีกแล้ว โปรเขามาถึงกันตั้งนานแล้ว เราเพิ่งจะมา แล้วได้เวลากาแฟ
Thank you. Nothing.
สำหรับทริปนี้รู้สึกว่าเป็นการเติมเต็ม ความรู้สึก ที่อยากจะผจญภัยอยากจะออกไปท่องเที่ยว แล้วก็นอกจากเติมเต็มแล้วเป็นการจุดประกาย เรื่องของการผจญภัยการเดินทางใหม่ๆผมรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ มันคือเราจริงๆนะเพราะฉะนั้น ติดตามได้เลยนะครับ ต่อไปนี้เนี่ย รับรองว่ามีเรื่องราวของการเดินทางการผจญภัยแล้วก็สิ่งใหม่ๆ ด้วยจักรยานมาให้เพื่อนๆได้ชมเยอะแยะอย่างแน่นอนเลยนะครับเฮ้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะที่ใช้เวลานี้เนี่ยอยู่ด้วยกัน
เสร็จแล้ว
ทำได้ดีมากทำได้มีมาก สุดยอดอืม นะครับเรียบร้อยแล้วสำหรับทริปนี้นะครับต้องบอกว่า เป็นการมาไต้หวันครั้งแรกนะครับได้มาขี่จักรยานรู้สึกประทับใจนะคือหลายอย่างที่เราคิดเนี่ยอาจจะไม่ได้ เป็นอย่างนั้นนะครับรู้สึกว่าที่นี่เนี่ยสวยแล้วก็บรรยากาศดี รู้สึกว่าคนแบบน่ารักเป็นกันเองนะครับแล้วก็ได้มา ขี่รถแบบเจ๋งๆแบบนี้นะสุดยอดเลยถ้าอยากดูรีวิวของเจ้า ที ซี อาร์ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับแต่ว่าทริปนี้เนี่ย สนุกมากผมชอบเส้นทางมากเลยนะโดยเฉพาะทางลงเนี่ยโหขี่กันหกสิบห้า เจ็ดสิบลงแบบโค้งแบบโค้งก็ทำดีอะทำรับหมดทุกโค้งเลยนะครับก็ใช้ความเร็วได้ดีนะครับแล้วก็แถมมี เนี่ยครับล้อ เค เด็กซ์ มันช่วยเรื่อง top speed ได้เยอะเหมือนกันนะครับ สุดยอดเลยก็เหมือนกันดูรีวิวได้ <laughs> เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมไงวันนี้สนุกสนานมากนะครับก็จบทริปของเราเพียงเท่านี้อ่าก็ต้องขอบคุณทาง Giant ทางไต้หวันนะครับที่เชิญมา ที ซี อาร์ Launch ครั้งนี้นะครับผม แล้วเพื่อนๆล่ะครับเคยมาไต้หวันไหมครับแล้วก็หรือว่าเคยไปปั่นประเทศไหนประทับใจสุดลองเล่าให้ฟังนะครับเผื่อจะได้ไปซ้ำรอยเผื่อจะได้ไปแจมนะครับมาแล้วก็เริ่มเริ่มรู้สึกประทับใจเลยนะครับกับที่นี่นะครับเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องกลับมาซ้ำแน่นอนนะครับโอ้แต่ที่นี่ลมแรงทุกที่เลยนะครับลมแรงตลอดเลยนะครับถ้าเกิดยังไงมีผิดพลาดเรื่องลมเลิมอะไรก็ขออภัยนะโอเคละยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะกันนะครับมีอะไรก็ทักทายกันแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ